มันได้ยินเสียง มาแล้ว
เซ็ตนิ้วแป๊บเซ็ตนิ้วแป๊บ แพ้ไก่มา
อีกฝ่ายเห็นเมอร์ซี่กับเรนฮาร์ด
Go go
ไปเพื่อนๆอย่าปล่อยกัน
ไปเกตมึงเดินยิงสิ ยืนยิงอยู่นี่ทำไม
ยิงยิงโล่ยิงโล่อยู่
เออยิงโล่เอาเอาโล่มาไอ้ข้างบนข้างบนข้างบนมีเอ้ย
ฟาร่าฟาร่าบนฟาร่าบนข้างบนมี ไอ้นั่นด้วย
เบน
เห็นเปล่า
Reaper เกือบตาย
คำเบนคำ
Reaper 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 ข้างบน Reaper ข้างบน
โอ้ย Sniper โดน Sniper
Reaper ฟาร่า
อู้
Reaper อยู่ข้างใน Reaper อยู่ข้างใน
เอ้า
บอกแล้ว sniper
ไม่ฮิวกูวะ
Sniper Sniper
sniper
ไปบนด้วย
โอ้ยถึงจะตาย
ถอยมาถอยมาถ้าไม่ไหวถอยมาเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนยื้อไม่ได้แล้ว
ตายใช่ไหม
ถ้าตายไม่มากกว่านี้เดี๋ยวนะ
โอ้ย Pharah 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 หา
โอ้ยกรอบกูแตก
Pharah อยู่
เอ้ยเหลือพี่ไม้คนเดียวพี่ไม้มันถอยมาเหอะ อยู่คนเดียวแล้วพี่
Pharah Pharah
ฟาร่าข้างบนเนี่ยยิงดิยิงดิ มันจะตายแล้วอ่ะ
ไม่อื้อหือเกือบตาย
โต้แป๊บ
พี่ไม้แม่งเนียนอยู่ตรงโน้นไอ้เหี้ย <laughs> ความเนียนนี่คืออะไร หิวให้อยู่หิวให้อยู่ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มากันยังวะไอสัตว์กูนี่ตุ๋ยเป็นตัวตุ๋ยเลยกูเป็นตัว support ไม่ใช่เหรอ
เมยไปมัน
เมินไปเมินไปเอาเอาเอารถก่อนเอารถก่อน โซเยอร์กลับมาโซเยอร์กลับมา
ป้าวะ
โจเจอเซนติก
ฟาร่าฟาร่าฟาร่า
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ย Reaper Reaper
เปิดเข้าหลัง
เออโดนโดนโดน
Reaper ไป Reaper บิน
ฟาร่าตาย
ไว้
เอ้ยเอ้ยแพทแพท
โอ้ย Sniper Sniper
ช่วยกันเพื่อนหน่อย
หาย
Sniper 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 ก่อน sniper ก่อน
เออไปตุ๋ย sniper ดิเอาเราไม่มีตัวตุ๋ยอ่ะ
sniper ข้างบน ไว้
อุ้ย Hammer down Hammer down ลุกดิลุกดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อะไรยาห้ามทำเพื่อนกูห้ามทำเพื่อนกูห้ามทำเพื่อนกูกูตายเอง
โอ้ยผมโดนผมโดน Reaper โดน Reaper
กูชุบแล้วกูชุบแล้ว
เอากูทุบบ้างเลยไอ้สัส
Reaper อยู่ซ้าย Reaper อยู่ซ้าย
เมอร์เมอร์เมอร์ซี่เมอร์ซี่เมอร์ซี่ทุบเมอร์ซี่ทุบเมอร์ซี่
ทุบแล้วทุบทุบทุบอยู่ทุบอยู่ มาซีล่วงมาซีล่วง
กูโดน Reaper ตุ๋ยฮัลโหลใครช่วย
Pharah ตาย
เออ
โอ้โอ้
ไม่โดนเลยว่ะ
มาแล้วดูดมันเก่าค่ะ
โอ้ยสัส
สวยสวยสวย
เออ
ฮิวเลยค่ะ
ทำดีทำดี
ทะลวงทะลวง
มาดูดกลับไม่โดน
Sniper อยู่ข้างบนนู้นเลย
เดี๋ยวกูฮิวให้ไก่รอไป
เออซับซับไก่ไว้ แต่กูคอยทะลวง
sniper ตายแล้ว
อ้าวอ๋อเลือดเต็มแล้ว
ไอ้แพทเอง แพทมึงยิงมดเหรอ
เออ
ยิงไม่โดนเลยว่ะ
เกาะยิงเกราะยิงเกราะ
ยิงมดยิงมด
โอ้ยโดน
มดยิงมด
เกราะยิงเกราะ
เฮ้ยตาย
Reaper หลัง Reaper หลัง
เอา
Reaper หลัง
ไป Reaper Reaper
ไปแล้วนี่เชี่ยอ๋อ เกือบ
เดี๋ยวกูฮิวก่อนกูจะ ulti
เกือบที่ไหนล่ะไอสัตว์
ไปกับกูไปไปด้วยกัน
แพทแพท แพทมึงไปทำไมเนี่ย
sniper บน sniper บน sniper บน
รีบไปรีบไปรีบไป
เออ
มายายิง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 มายายิงเลย
ไป Reaper เกิด
กูไปอยู่กูไปอยู่
มันเปิด aimbot แล้วเอ็มเปิดนี่ wallhack แล้ว
เฮ้ยหลังหลัง อย่าเพิ่งตายนะแพทแพทแพทมันตายรอก่อนอย่าเพิ่งตายถ้าเราตายแล้วเราเสียเยอะเลย
เออเดี๋ยวจะเกิดละ แอนติดละ
ไอ้ข้างบนมีฟาร่าข้างบนมีฟาร่าแม็กเอาคุณแล้วเอาแล้ว
กูไม่เล่น sniper นะ
เออ
ไปเก็บโฟกัสฟาร่าเดี๋ยวพี่ฟาร่าโฟกัสเองเอง
โอ้ยมันเป็นด้วย
มาแล้วมาแล้วโอ้ ตายหมดก็เพื่อนเพื่อน
ตาย
สวยสวย
แต่ sniper อยู่ข้างบน sniper อยู่ข้างบนโอ้โหชิด หน้าพังนะผม
ไปเกตไปเกตไปเกตเกตอย่าเพิ่งตาย
อ๋อ ติดพิษตายเหรอ
ไปเกตยิงยิงยิงไปเกต
โอ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด
กูจะโดนทุบ
ไปข้างหลัง
โอเคเรียบร้อย
ตายเลย
Reaper
ได้แล้ว
เออเออ Reaper
sniper ตาย
เอา Reaper ไปเก็บเลือดอีก
Reaper ตายยังเก็บเลือดเหรอ
ยังยัง
อยู่ข้างในนะ
จะตายแล้วจะตายแล้วเออ
เออตายเรียบร้อย
โอเคจำ
เอ้ย
เราดูดมาแล้วค่ะดูดมาแล้วค่ะ
เออแล้วแล้วยิงยิงยิง โอ้แม่งใส่โล่
ตายหมด
โอ้ยกู
ใช่
ใช่ไหม
ไปไหนเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
ให้อยู่ในไซส์
อะไรนะ
Is someone call a doctor?
อย่าอย่ามันมาตีกับกูมันตีกันใช้ตีกัน
เป็นไรแพท มึงเป็นอะไร
เขายุ่งอ่ะเขายุ่งกัน
ใส่เกาะใส่เกาะแล้วใส่เกาะแล้ว
เอ้ย ไก่ไก่ไก่ snipe snipe
เดี๋ยวได้แล้ว
เดี๋ยวเราเฝ้าตรงแถว payload นะเผื่อ Reaper อ้อมหลัง
ไปเกตยิงซับ damage ให้แล้วซับ damage ให้แล้ว
แต่ยังตามใส่เกาะให้ระยะระยะ
ยิงให้มันโล่แตก
ยืนยืนยืนเอ้ยฟาร่าฟาร่าฟาร่า
ฟาร่าฟาร่า
พอละระวังระวัง
เอาฟาร่าก่อนถ้ายิงถ้ายิงได้ยิงฟาร่าก่อน
ติดโล่
เอาแล้วกูจะปั่นทำไมไหลบ้า
ยิงไปเรื่อยๆไปเกต
ใส่เกาะให้
โอ้ยเช็ด
ก็แตกค่ะ
เมอร์ซี่แล้ว
โดนฟาร่ายิง
ก็แตก
โอ้ยโดน snipe ยิง
อย่าอยู่ใกล้กันมากระวังนะ
snipe อยู่ข้างบน snipe อยู่ข้างบน
ใช่ใช่ใช่
sniper
อุ้ยอากุนอากุน ไอ้เหี้ยอย่างงี้ก็จบเลยวะ
อันตี มันล็อกมันล็อกเหมือนกันมันล็อกเหมือนกัน
โอ้โห
โอ้
โอ้โดนได้ได้ได้
หมดเลยอย่างงี้
เจ้ย
เดี๋ยวมาโดน ulti ตอนที่กูตายอีกโดน snipe ยิงเนี่ย
อันตีสวนสวยอยู่นะแต่ว่า
ไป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 
โอ้โห
เฮโรด
ดีนะเราเกิดใกล้ก่อน
เอากูหลงทางไรสัตว์
ถ้าเราเกิดไกลนี่อาจจะยื้อได้ยาก
โอ้เช็ด
ไอ้ข้างบนมี Reaper ระวังพี่ไม้เลี้ยวซ้ายเจอ Reaper นะระวัง
โอเค อีแพ้ใจเย็นอีดอกไปนู่นแล้ว
แพทมึงมึงอย่ารีบไป
เอามึงโดนสวนไม่สวนมามึงเป็นไรเนี่ย
sniper ทางขวาไปเก็บ ขวาบนไปเก็บทางขวาบนมึงอ่ะขวาบนมึงอ่ะ
เอ้ย เห็นแล้วแล้วเมื่อกี้เห็นแล้ว
ได้ sniper
กูชุบแล้วกูชุบแล้ว
สวยสว ย
Reaper Reaper ไล่ไล่ตุ๋ยกูอยู่
เรียบร้อย มันเกิดระยะ
เออกูโดน Reinhardt กับ Reaper
มันเกิดใกล้อะตรงเนี้ย
เฮ้ยรถรถ
เดี๋ยวกูต้องจัดการกับ Reaper อะไรสักอย่างหนึ่ง
ไอเกตยิงอ่ะพยายาม
ไอ้เชี่ยไอ้ฟาร่าเสือกอีกแล้ว
ดูหน่อย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
รถเฮโหลด
หลังค่ะหลังพี่แพทหลังพี่แพท
โอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกดผิดไอ้สัตว์ช่างมันเถอะ
ไอ Reaper ขวา Reaper ขวา
sniper ขวาขวาบน
เฮ้ยเดี๋ยวจัดการให้
sniper ขวาบน
ฟาร่าบินอยู่อ่ะ
ฟาร่า
อันตีพร้อมเดี๋ยวแต่รอเพื่อน
เออหน้าพัง
ติดค่ะ
กูต้องนั่งเก็บอันติใหม่
sniper ห้องขวาบน สวยสวยสวยเดี๋ยวแต่ ไม่มี damage อ่ะ
Reaper Reaper ข้างหลังมายามายา
ไม่น่ารีบเลย
ตายแล้วมั้งน่ะ แพ้ใจเย็นแพ้ใจเย็นแพ้ใจเย็น
เร็วไก่ยิงยิง เออหิวให้อยู่หิวให้อยู่
Reaper ยังอยู่นะ
ก็อยู่แนวเนี้ย
ที่ไหนอะ
บนอ่ะข้างบนอ่ะ
Reaper อยู่ข้างใน Reaper อยู่ข้างใน
อยู่ตรงแบเกตอะ ข้างล่างชั้นล่าง
ฟาร่าบน
ไปเบเกตเบ
มัน
ฟาร่า
เกตฟาร่าฟาร่าฟาร่าก่อน
ขึ้นไปแล้ว
โอ้ยไปผมจะตายแล้ว
เอาฟาร่าก่อนฟาร่าก่อนมีหิวให้อยู่เออ
เดี๋ยวฟาร่าตาย
ไว้
เอ้ยหลังหลัง Reaper Reaper Reaper
ระวังหลัง Reaper
โอ้โดนยิง
โอ้โหโดน
มันระยะใกล้ไงเราแพ้
โดน มันยะระยะไกล
ไอ้มันชุบมันชุบ ถอยก่อนกูกูตาย
Reaper มา Reaper มา Reaper มา
เปอร์หลัง Reaper หลัง
กูกับเบเกตตายอย่าเพิ่งตายนะ
แล้ว payload อ่ะทิ้งเลยนะโอ้ย
ตาย
ได้ได้ว่ะ
เหี้ย
ได้ได้ได้
บอกแล้วให้ถอยมาก่อน
ยังไม่ไหวแล้วโอ้โห payload
ไอ้กูมีชุบกูมีชุบแต่กูหา
ไม่ไหวเลย
ตำแหน่งโดดอยู่
ฟาร่าอยู่ข้างบน
โอ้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 
เปิดเข้าหลัง
คุณพุ่งมาหามึง
เดี๋ยวเราชุบทันชุบทันแล้วแล้วแล้ว
เอ้ยแจม
ฟาร่าเข้าหลัง
หัวสัตว์
ฟาร่ากับ sniper อยู่ข้างบน
โอ้ยเหี้ย ก็ไม่ยิงแต่กู
โอ้ยโดน sniper ยิง
sniper ด้านบนไกล
sniper กับฟาร่าอยู่ข้างบน
บนไหนบนไหน
เปิดตายตายตายแล้วตายแล้วกูยิงไปแล้วกูยิงไปแล้ว
ข้างบนก็บนเครื่องบินอ่ะบนเครื่องบิน
ฟาร่าอยู่ข้างบนฟาร่าอยู่ข้างบนเครื่องบินเนี่ย
เดี๋ยวนะกูกูกูทะเลาะกับเลยหาอยู่ อยู่ดิอยู่ไหนวะไม่มี
กูฮิวให้กูฮิวให้ กูจะโดนฟาร่ายิงตายนั่นแหละ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
จานตีบอกเพื่อนด้วยนะจะได้ไม่รู้เรื่องกัน ไอ้กูมีอันตีแล้วกูมีกูมีชุบแล้ว
ชัด
ฟาร่าตาย
อืมไอสัตว์
เออ ทำวันพอทำ
โอ้ยเหี้ย
แผนระวังใจเย็น
เอา
อ้าว
ระวังชายาสาย
ใครลั่น
กูกดลั่นโทษทีกูจะกดเดินเมื่อกี้
ว่า
อ้าวเฮียโดน
มันดูดวะ
อ้าวจบเลย
โดนดูด
โลกกูช่วยชีวิตพวกมึงได้นะ
โอ้โอ้โอ้
ได้ได้ได้
โอ้โห
โดนดูดสวนแต่ว่าไม่มี damage
หลายรอบแล้วกับ Reaper
ฟาร่าตายฟาร่าตายฟาร่าตาย
เข้ามาแล้วมันเข้ามาลึกแล้ว
เอาตายหมดทั้งที
อ๋อเชียร์ทีมคิวอ่ะ
ไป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 
โอ้โอ้โอ้ยิงมันยิงมันพี่ไม้เออ
ตาย
ขอฮิวหน่อยพี่ไม้ขอฮิวหน่อยเออ
ร้อย
เอาแม่งเนี่ยเจ้ามัน
มันเปิด aimbot เปิด aimbot
ระวัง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 
support กำลังลุยกับตายย่าอยู่ไอ้เหี้ย
โอ้ย sniper อยู่ขวา
เออทุบมันท็อปทุบมันมา
ไซเปอร์อยู่ไหน
โอ้ยเหี้ย
sniper อยู่ขวาอยู่ขวา
เออได้หมด
ติดโล่ไอ้สัส
กูอยู่กับ sniper เนี่ย
ฝาล่าฝาล่างบน
ลองเก็บเลือดได้เออนั่นแหละ
มึงเมอร์ซี่สาย
เออ
มาไหนวะ
บูจังวะไอ้เหี้ย ไกลข้ามัน
ตาย
เมอร์ซี่สายบูที่หายเลยไอ้เหี้ยเอาเหี้ยโดนติดได้
ไปกิจจะฟันหรือเราเนี่ย เราที่ว่า
ของเราสี่ไก่ไม่มี
กูอยู่คนเดียวเหรอวะเนี่ย
ออกมาเนี่ยยิงยิงยิงมันนะ
อายา ยังไม่ใช้อันติใช่ปะหรือว่า
ใช่แล้วค่ะเมื่อกี้
มายาแทนตีไปแล้ว
กะว่าจะให้
กู
มายา
มายารวบ
ก็เช่นกัน
แม่งรีบ
แล้วกูชุบซ้ำเนี่ย
ไปเกตช่วยใจไว้หน่อย
เมอร์ซี่มันตายนะ
ฟาร่าไอ้เหี้ย
มาที่กูตายกูตายไม่มัน
อ๋อ shit
ไม่เมอร์ซี่มันก็ตาย
ฟาร่า
กูมีเกิดแล้วนะไอ้
sniper
sniper sniper เตียนหลัง
จะติดเลนวะ
ติดเลยฟาร์มอแบล็ก
ไม่โดนเอา
ตาย
ตายแจม
โดน
ตายเถอะ
โดนเนี่ย
อ๋อ โดนกับดักด้วยเมื่อกี้แม่งไม่น่าไปอยู่ทางนั้นเลย
ไซ sniper มันอะ
อยู่อยู่พี่ไหม
ไปเกตหาหามุมเชื่อเพื่อนก่อนดีกว่าฮะ
อยู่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 
เอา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 
โอโลแตก
Reaper Reaper sniper มี
ซ้าย
sniper ด้วยระวัง
นี่ยาโลแตกค่ะไม่ได้ดู
เปิดโอ้มันเปิดไอ้นี่เปิดไอ้นี่เปิด wallhack
เปิดยู เอ วี แล้ว
sniper อ้อมไปแล้วไอ้ไม่ใช่ Reaper เข้าไปข้างในไม่รู้เข้าทำอะไร
เอ้า เอ้าตายตรงไหนเนี่ย
เปล่า
ผมผมผมไปโดนเลฟอยู่ข้างในนะ
อ๋อ
มีลิงว่ะลิงมา
ลุมลิงก่อนลิงจะตายแล้ว เออ
ให้อันติไหมคะ
มีมีกดเกิดมีกดเกิดไม่ต้องกลัว
อันติแล้วค่ะ
กำลังอยู่ข้างหลังอยู่
โอ้ยเหี้ยฉันเปรี้ยว
ไม่ต้อง
ตาย
สวัสดีครับ
กลัวไม่ต้องกลัวผมมีเกิด
ไซเปอร์ระวัง
โอ้อีกแล้วเหรอ Reaper
โอ้ยเหี้ยจะตก
นี่มีเกิดเว้ย
เออ โคตรแจ่ม
ไม่เอากูก่อนเองกูต้องสุดยอดอยู่แล้ว
ถ้าไม่เอาเมอร์ซี่ก็จบอะ ชุบทีห้าตัว <laughs> Play of the game
แม่งคงรู้สึกเฟลอะไอ้เหี้ย
Play of the game แน่นอน
ยี่สิบวิท้าย
สิบวิดันเลย
มันดันแน่นอนยี่สิบวิสุดท้าย
โอ้มันต้องดันมันต้องรัวๆแหละในกับลิงม้าเนี่ย เยอะชัดไร้ประโยชน์
ช่วยทำ damage อยู่นะ
Hammer down ไอสัตว์โดนจนได้ ชาร์จใครวะ
มันช้าแล้วค่ะมันช้าแล้ว
เดี๋ยวยิวให้ อ้าวตายเฉย
sniper sniper
ตายมันตายมันตาย
sniper เนียนอยู่ข้างบน
เป็นวิ่งไปใกล้ไปปวดอยู่ เหยียบเลย
เร็วไม่มีตัวดันแล้ว
ไม่มีใครเหยียบ
เยี่ย
เลย
ฮ่าฮ่า
ไอ้กูนี้ต้องเพย์เดอะเกมแล้วเนี่ย
กูดิต้องกูดิ
จังหวะชุบเมื่อกี้แบบเยี่ยมไปเลย
โอ้ย
กูสวยกว่าเปล่า
ยอดเลย
เออ
เอ้ย
บอกแล้วไอสัตว์จังหวะชุบแน่นอน
เอาว่า
ห้าตัวไอ้สัส
ยังไงก็ play of the game
ดูด้วยคุณกูรออยู่เลยเฮียมองทุกอย่างอยู่ข้างหลังเฮีย
<laughs> มองคนตายจากด้านหลังทั้งหมด
เออเออเออได้ได้ได้
กูรอแพทตายก่อนค่อยเปิดกดชุบไอ้เหี้ย
สาม สี่
ไม่มันต้องเล่นอย่างนั้นจริงๆแหละถูกแล้วมันต้องเล่นอย่างนั้นถูกแล้ว
ถูกต้อง
กูให้
ชุบ
พุทธว่ะให้
มึงเลยพูด
ไปสิบเอ็ดให้ให้ให้
พุทธว่ะ
เออ ด้วยพลังแห่งข้าวไข่เจียวไอ้สัส
จังหวะพลิก
พลังแห่งข้าวไข่เจียว
ใช่เหรอพี่
ใช่เหรอวะ
มันไปกินมาไง
ไปดูว่าเออมีพลังไง
มีพลังแรงกล้า
ตอนไม่กินเมื่อกี้เมื่อกี้แพ้ไงใช่ป่ะ
อ๋อ
แจ่มไปเลยค่ะ
เดี๋ยวจะพูดเยอะไม่ได้แล้วนะ <laughs> ดึกแล้ว
ลูกชิ้นไส้กรอกก็อร่อยนะ